สำหรับผู้ใดแนมหาพันธุ์ข้าวเหนียวอายุสั้นเนาะพี่น้องสิลงนาปรังนี่เอาผู้ใดเห็นคลิปนี้ยายธรก็ขอแนะนำอีกพันธุ์หนึ่งไก่น้อยลายเนาะค่ะเนาะ เม็ดใหญ่ๆอ้วนๆอายุเก็บเกี่ยวร้อยกว่ามื้อก็ได้เก็บเกี่ยวค่ะพี่น้องทันกินทันใจทันน้ำสำหรับผู้ใดสิลงนาปรังเนาะเห็นคลิปนี้เนาะไก่น้อยลายเม็ดใหญ่ค่ะพี่น้องยายธรเฮ็ดเป็นนาดำเกี่ยวมือเด้อค่ะเด้อคัดพันธุ์ให้ค่ะพี่น้องนี่นะได้ผลดีเพราะว่านาปีนาปรังค่ะพี่น้องเม็ดใหญ่ๆแบบนี้เลยเด้อเม็ดใหญ่ๆอ้วนๆถามว่าว้ายใหญ่ปานนี้แข็งบ่ล่ะยายธรบ่ค่ะพี่น้องเป็นข้าวอ่อนหอมนุ่มอร่อยแซ่บทันกินค่ะเฮ็ดคัดให้ค่ะพี่น้องเอาไปอย่าเอาไปหลายก็ไปขยายพันธุ์เอาค่ะพี่น้องยายธรคิดว่าดีอยู่พันธุ์นี้นะเป็นข้าวเหนียวที่อายุสั้นเป็นตะหนาเฮ็ดพันธุ์หนึ่งเม็ดข้าวสารเขาจะประมาณนี้ค่ะพี่น้องเมื่อสีเป็นข้าวสารเขาแล้วแบบนี้หอมโอ้ยเขาไม่หอมหอมเลยพี่น้องเนี่ยผู้ใดสนใจอยากเอาไปลงนาปรังกะทักยายธรได้ค่ะพี่น้องกิโลหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะพี่น้องเอา เบิ่งแล้วก็ใจใจร้อนสำหรับผู้ใดสายเกษตรฮักเขาฮักพันธุ์เขาเนาะพี่น้องเนาะกะทักมาได้ค่ะพี่น้องเอาไปขยายเอารับรองค่ะพี่น้องได้กินทันใจอีหลีเพราะเป็นข้าวเหนียวที่อายุสั้นค่ะพี่น้องนึ่งใส่ติ๊บก็โอ้ยแซ่บอ่อนดีค่ะค่ะพี่น้อง